สวัสดีครับพบกับผมสามารถแลนด์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองวันนี้สามารถพาทุกท่านมาชมนี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับที่ดินที่เราจะเปิดเร็วๆนี้นะครับก็อยู่ที่ตำบลเขาพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเป็นที่ดินวิวเขานะครับแปลงขนาดเล็กๆนะครับที่ทุกท่านสามารถจับต้องได้นะครับตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่นะครับอยู่เชิงเขานะครับก็บรรยากาศดีมากครับตอนนี้นะครับเราอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับวันนี้วันแรกนะครับที่เรามาปักพื้นที่นะครับมาปรับพื้นที่แล้วก็มาติดธงติดป้ายนะครับเดี๋ยววันนี้เราติดป้ายนะครับ บริเวณนี้นะครับที่เราจะเปิดให้ทุกท่านได้จับจองนะครับขนาดพื้นที่100ตารางวาหรือว่า1งานนั่นเองนะครับก็รออัปเดตให้ รอติดตามอัปเดตกับทางคุณสามารถนะครับเราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับเรามาดูด้านบนของที่ดินเรานะครับ นี่ครับมีถนนคอนกรีตเข้านะครับถนนคอนกรีตเข้าแล้วก็ไฟฟ้าประปาตรงนี้นะครับอยู่ใกล้เคียงไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับแรงต่ำแรงสูงนะครับ380 220 มีพร้อมเลยนะครับลูกค้าสามารถที่จะขยายเข้าแปลงได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีเสาต้นเล็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับถนนหน้าแปลงนะครับกว้างอยู่ที่8เมตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ครับวิวตรงนี้เลยนะครับได้วิวตรงนี้เลยนะครับสวยมากนะครับก็รออัปเดตนะครับรออัปเดตภาพมุมสูงเราจะบินโดรนถ่ายอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับก็อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆน้ำตกวังตะไคร้อยู่ใกล้ๆน้ำตกสาริกานะครับเข้าจากแยกสุพรรณิกานะครับท่านที่เดินทางจากกรุงเทพนะครับมาถึงแยกสุพรรณิกานะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้เพียง 7.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใกล้มากนะครับแล้วก็ใกล้ตัวเมืองนะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองก็7กิโลเมตรนะครับห่างจากน้ำตกก็ประมาณ 7-8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็เป็นที่ดินที่สวยนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามที่คุณสามารถนะครับ 0878079350 นะครับที่ดินแปลงเล็ก100ตารางวานะครับด้วยราคาก็ไม่แพงมากทุกท่านสามารถจับต้องได้นะครับก็รออัปเดตราคาเร็วๆนี้นะครับเราจะประกาศแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบพร้อมๆกันนะครับติดต่อคุณสามารถนะครับ 0878079350 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ